เฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงอะไรเสียงอะไรไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ ไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดับไฟดับไฟดับไฟโลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Internet Cafe Simulator กันอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มาเปิดร้านเหมือนเดิมนะครับผมอันดับแรกเลยครับเอาสวิตช์ไฟขึ้นก่อน แล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะฮะ แล้วก็ไปทำการเปิดคอมพิวเตอร์ครับ อ่าจากที่ผมได้เล่นไปสอง อี พี นะครับผมผมก็เพิ่งรู้ว่าร้านผมเนี่ยยังไม่ได้ลงเกมเลยนะครับผมก็เลยว่าจะมาลงเกมสักหน่อยนะครับเพราะว่าผมผมก็งงอยู่งงงงตอนแรกว่าเอ่อลูกค้าเราทำไมเปิดแต่เว็บโป๊นะครับไม่เล่นเกมกันสักคนเลยนะ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมันต้องโหลดเกมก่อนนะครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์มากนะครับที่แนะนำผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราโหลด Steam มาก่อนดีกว่าโหลด Spotify มาด้วยนะครับโหลดไอ โปรแกรมเวลงไวรัสอะไรมาด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผมโหลดทุกอันเลยแล้วกันนะครับ โหลดทุกอันเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราทำการ ซื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมามาเห่าอะไรตรงนี้เนี่ย เตะหมาได้เปล่า <laughs> ต่อยหมาได้ไหมหมามาเห่าอะไรตรงนี้เนี่ย อ่ะตอนนี้ก็รอลูกค้ามาก่อนนะครับผมลูกค้ามายังลูกค้ามายัง ยังไม่มายังไม่มาอ่ะตอนนี้ผมโหลดแอป Steam เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะเปิด Steam ขึ้นมาเลยนะครับมีตังอยู่สี่ร้อยนะ ซื้อเกมอะไรดีอ่ะ ซื้อเกมนี้ก่อนละกันเคาน์เตอร์นะครับ ซื้อเคาน์เตอร์แล้วก็ซื้อซื้ออะไรดีอ่ะซื้อสักสามเกมแล้วกัน อ่ะประมาณนี้จะได้มีเกมเล่นในร้านนะครับเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะมีหลายเกมมากเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ Spotify เปิดเพลงได้ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีลำโพง <laughs> มันไม่มีลำโพงมันมันอันนี้ไม่ได้ว่ะทุกคนอันนี้คือเหมืองเหมืองเหรอเหมืองนี่เราจะต้องทำยังไงเอ่อมันบอกว่ามันขึ้นว่าอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน ศูนย์ เอ็ม เอช แอล ต่อ S อะไรเนี่ยมันต้องมีเครื่องขุดเหมืองก่อนหรือเปล่าเนี่ยมันยังไม่เจอเครื่องขุดเหมืองเลยแสดงว่ามันต้องมีเครื่องขุดเหมืองนะครับผมและแอปนี้คือแอปอะไรอ๋อมีกะเอ่อมีการจ้างการ์ดด้วยนะครับผม ยี่สิบสี่ชั่วโมงห้าวันไอ้ยะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย Need Chicken มีร้านอาหารด้วยเหรอ เออฟิลฟ้าวดีว่ะเราสามารถจ้างการ์ดได้นะครับห้าวันนะครับผมสามร้อยเหรียญนะฮะเขาจะทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย โอ้เขาท่าดีเขาท่าดีอ่ามามาลูกค้ามากันเพียบเลย มาไหนดูซิลูกค้าลูกค้าเขาเล่นเกมอะไร อ๋อนี่ไงเล่นเกมแล้วทุกคน ผมก็ว่าทำไมตอนแรกทำไมดูแต่เว็บโป้นะแต่ละคนเนี่ยนะครับ แสดงว่าเราต้องลงเกมก่อนเนาะเออผมก็ไม่รู้นะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เม้นบอกกันมานะครับทำความสะอาดร้านก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยอมจ่ายตังค์มานี่เลย มานี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยอมจ่ายตังค์อ้าวเฮ้ยผมฟาดผิดปะวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยผมฟาดผิดคน เฮ้ยชิบหายแล้วไปฟาดผิดคน <laughs> ไปฟาดคนเล่นเกมตู้ โอ้ยตายแล้วกู ไปฟาดผิดคนเฉยเลยเมื่อกี้ ขอโทษด้วยครับโอ้ <laughs> ผมนึกว่าเขาไม่จ่ายตังค์ไงเห็นเขาวิ่งวิ่งออกไปแบบน่าสงสัยอะเมื่อกี้ โอ้โหฟาดเต็มฟาดเต็มแรงเลยกู โอ้ขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยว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 ถือไม้เบสบอลไว้รอเลย <laughs> กันไว้ กันไว้เผื่อใครไม่จ่ายนะครับ เรามีไม้เบสบอลเดี๋ยวผมวางไม้เบสบอลไว้ตรงนี้แล้วกันจะได้หยิบง่ายๆหน่อยเดี๋ยวผมผมจะลองวิ่งไปดูที่ ที่ร้านขุดเหมืองนะว่าเขา เขาขายเครื่องหนึ่งเครื่องละเท่าไหร่นะครับ อ่าไปทางขวาใช่ไหม ไปทางขวาตรงนี้ แล้วก็เข้าซอยใช่ไหม ไหนไปดูที่ขุดเหมืองดิ นี่ไง การ์ดขุดเหมืองห้าร้อยนะครับแล้วก็ลิกหกร้อยห้าสิบ แล้วก็เครื่องขุดเหมืองเก้าร้อยเลยว่ะ ต้องมีเก้าร้อยอ่ะทุกคน เอาตังค์มาจากไหนก่อน <laughs> เออเห็นว่ามีคนบอกกับผมว่าให้ทำ quest กับตาลุงนี้นะครับผม ไหนลองนี้ลองนี้ ลองทำ quest ดิ จ่ายหนึ่งร้อยนะครับจ่ายไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้อ่านรายละเอียด อ่ะโอเค เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจจะมาจับอะไรเราอะ เฮ้ย อะไร เขาต้องการค้นค้นตัวเราเว้ย ก็ไม่เจออะไรนี่คุณตำรวจ เออตำรวจมาค้นตัวเราเฉยเลยนะครับผมซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์สักเครื่องก็ดีเหมือนกันนะ ราคาเก้าร้อยกว่านะครับอ่ะหิวข้าวอีกแล้วไปกินข้าวก่อนกินข้าวนิดนึง อ่ากินข้าวก่อนนะครับร้านเราก็กำลังเจริญรุ่งเรืองไปได้ด้วยดีนะครับผมมีคนมาใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีลูกค้าชิ่งสักเท่าไหร่นะ <laughs> ใครชิ่งแล้วผมนี่เลยครับไม้เบสบอลนะฟาดหัวเลย รู้สึกว่าผมจะไปฟาดผิดคนมาแล้วนะ <laughs> โอ้ยคุณลูกค้าครับคุณลูกค้ากินแล้วคุณลูกค้าทำไมไม่ทิ้งให้เป็นที่นะครับจะว่าไปเราก็ไม่มีถังขยะเลยนะผมมีห้าร้อยแล้วอ่ะอ้าวอ้าวไม่ไม่ยอมจ่ายตังค์ไม่ยอมจ่ายตังค์ ไม่ยอมจ่ายตังค์ทุบครับผมนี่ทุบครับทุบเลยทุบเลย อ่ะใครไม่จ่ายตังค์ผมทุบอย่างเดียวอะตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเราเก็บเงินสักเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะแล้วก็เอาไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์มาขุดบิตคอยน์น่าจะคุ้มอยู่นะทุกคนเอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามีเงินพอที่จะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะซื้อมาติดตั้งได้หรือเปล่านะไม่รู้ว่าต้องรออัพสตุง skill อะไรหรือเปล่านะครับผมกด E เพื่อ buy นะครับ อ่าโอเคแล้วก็ กด E เพื่อ take item นะครับผม ได้แล้วทุกคนเครื่องขุดบิตคอยน์นะครับ เอาเรื่องจัดๆเอาเรื่องจัดๆไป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  ดูซิจะติดตั้งที่ร้านเราได้หรือเปล่า อ่าวางตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับผม อ่าลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว เชิญเลยครับคุณลูกค้าครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ แล้วมันจะขุดยังไงวะบิตคอยเนี่ย กด F เหรอ เปิด อ้าว ไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องใส่โค้ดก่อน สี่ห้า เอ อี เอ เอ็ม สี่ห้า เอ อี เอ เอ็ม อ๋อ ต้องใช้ตัวใหญ่นะครับผม โอเค เรามีเครื่องขุดบิตคอยแล้วนะครับ เอาเรื่องจัดๆนะฮะ เราก็จะมีตังค์แล้วทุกคน ได้เวลาฟาร์มเงินแล้วทุกคนนะแทงท็อปอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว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 สาวน้อยไม่ยอมจ่ายตังค์ สาวน้อยเธอไม่จ่ายตังค์มานี่ก่อน เธอ เธอไม่ยอมจ่ายตังค์ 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 จ่ายตังค์มาซะดีๆ ตั้งร้อยห้า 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 โอเค เขาบอกให้เราไปดวลกับใครไม่รู้อ่ะทุกคน ผมเอาไม้ไปด้วยแล้วกัน เฮ้ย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 เอ้ย โจร โจร โจรจะมาขโมยครับ ย่องมาเบาๆนะ เจอทุบไปทีนึง <laughs> เรียบร้อยเลยนะ เอาจ่ายตังค์นะครับ อ่า รับตังค์ รับตังค์ อ่ะ รับตังค์ครับผม สิบหกเหรียญนะฮะ ไอ้นี่ขนาดร้านผมมีเกมแล้วนะ แต่ว่าพี่วินดีเซลเขาก็ยังเปิดเว็บโปอยู่เหมือนเดิมว่ะ <laughs> ปิดร้านแล้วไป ไปทำ quest ก่อนดีกว่า อ่ะ ผมปิดร้านหนีพี่เขาก่อน <laughs> ขังไว้เลย ไม่ให้ออก <laughs> ผมจะไป ผมต้องไปที่ อ้าว เฮ้ย มันโผล่ประตูออกมาได้ว่ะทุกคน ผม ผมต้องไปที่ไหนวะเนี่ย เขาบอกให้เราเอาชนะชายที่ใส่ชุดสีขาวนะครับ เป็นนักกล้ามนะ คือคนไหนวะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินดูนะครับ ใครที่มันใส่ชุดสีขาวเป็นนักกล้ามนะทุกคนนะ อยู่ไหนวะเนี่ย วินดีเซลนี่ปะ ทุบหัวมันไปเลย <laughs> อ้าวแล้วเราก็ไปคุยนะครับผม ได้สองร้อยเหรียญนะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ได้เงินสองร้อยเหรียญนะผม ไปทุบพี่วินดีเซลอะแล้วได้เงินเฉยเลย เออ <laughs> ไหนเราไปดูที่เครื่องขุดบิตคอยน์ดิว่ามันได้ตังค์หรือเปล่า มันขุดได้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เอ็ม เอช เอส นะครับผม แล้วมันมีที่แลกบิตคอยน์อยู่ใช่ไหม World Wide Web อะไรสักอย่าง ผมก็จำไม่ได้ อ้าวมีบิลมา เราต้องจ่ายบิลค่าอะไรวะเนี่ย ค่าตำรวจเหรอ ห้าสิบ ค่าไฟ ยี่สิบกว่าบาท เฮ้ย ผมต้องขาย ผมต้องจ่ายค่าอะไรตำรวจไปได้งงเหมือนกัน ไหนมาดูซิไอ้บิตคอยบิตเคยมันอยู่ตรงไหนวะ ผมมีเท่าไหร่เนี่ย ถ้าผมขายหมด ผมได้ เฮ้ย ผมได้เงินมาพัน ประมาณ อ่า ประมาณสองร้อยกว่าเลยว่ะทุกคน เมื่อกี้เรามีอยู่นิดนึงนะทุกคนนะ เออ เครื่องขุดบิตคอยก็ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะทุกคน ผมว่าไปซื้อมาเพิ่มดีไหม ไปซื้อมาเพิ่มก็น่าจะเข้าท่าดีนะทุกคนนะ ไปไปไปเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยเพิ่มดีกว่า มันต้องไปทางไหนวะ ต้องมาทางนี้ ได้เงินเยอะดีว่ะ เออ หรือว่าเราจะซื้อเป็น rig มาเลยไหม ซื้อเป็น rig มาก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ อ่า ซื้อเครื่องขุดไปเพิ่มนะครับ รับรองว่าได้ตังค์ดีกว่าเดิมนะครับผม สี่ห้า เอ อี เอ เอ็ม นะ สตาร์ท โอเค เชิญครับคุณลูกค้าเชิญครับเฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงอะไรเสียงอะไรไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ ไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดับไฟดับไฟดับไฟ ดับไฟครับ โอเค โอ้ย คอมแรงจนไฟไหม้อะทุกคน เอาเรื่องจะจัดว่ะ <laughs> คอมแรงเกินครับไฟไหม้เลยฮะดีนะเราแบบอันนี้ทันน่ะเรา เรารีบไปดับไฟทันนะถ้าเราดับไม่ทันนี่ผมว่าคอมน่าจะไปนะครับผม คอมน่าจะไปหวันน่ะ โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วผมว่าแล้วมันต้องมีสักวันน่ะที่ไฟไหม้ <laughs> แล้วมันก็เป็นดันมันมันดันเป็นวันนี้พอดีเนี่ยไหนดูซิอ่าฮะมีคนหนีแล้วมีคนหนีแล้ว มีคนหนีแล้วเอาไม้มาครับผมไม้มา หนีไปไหนหนีไปไหนเจหนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ <laughs> ฟาดไปเรียบร้อยเอ้ยผมว่าจ้างกาดก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเออจ้างกาดมันก็จะได้ไม่ไม่เปลืองแรงเรานะเดี๋ยวเราไปสั่งตู้เกมมาเพิ่มดีกว่านะครับผม ผมสั่งอันนี้ไปหกร้อยสี่สิบนะครับสแกนไวรัสก่อนนะครับผมมี buy premium ด้วยว่าห้าสิบเหรียญ เอ้ยผมซื้อพรีเมียมเลยแล้วกันนะครับเออร้านเราจะได้ไม่มีไวรัสนะครับตู้เกมเก่าเราก็หยอดได้ทีละสามสิบเหรียญนะ ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่นะครับ ถ้าเราทำเป็นร้านตู้เกมหมดเลยอ่ะมันมันจะได้ตังค์ดีไหมวะแต่เราก็ลงทุนกับคอมไปเยอะแล้วเหมือนกันนะนะมาจ่ายตังค์ครับผม ได้หนึ่งร้อยเลยว่า คนนี้ล่ะ คนนี้ก็ได้หนึ่งร้อยโอ้ยเข้าเข้าท่าเข้าท่าเนี่ยกำลัง delete ไวรัสอยู่อ้าวไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์ไปไหนไปไหน มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์ ไม่อุ้ยต่อยว่าว ไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์ มาจ่ายตังค์ซะดีๆนะสิบหกเหรียญคุ้มไหมเนี่ยไม้แตกไปอันนึงลูกค้าเราเยอะขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่า ขยะก็เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับผมเฮ้ยโจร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  โจรโจร โจรมันจะขโมยตู้เกมว่าโอ้โห มันย่องเบามาแบบว่าอันนี้มากเลยอ่ะมันย่องเบามาพร้อมที่จะขโมยของเราเต็มที่เลยอะ ไม่เป็นไร เรารู้ทันเรารู้ทัน ฟาดมันไปก่อนนะครับทีหนึ่งเมื่อกี้อยากจ้างแม่บ้านมากเลยตอนนี้โอ้โหแล้วดูคอมเราคอมเราต้องจัดโต๊ะใหม่ครับผมรู้สึกว่าของผมจะหายไปบางอย่าง เอ้า อะไรของมึงเนี่ย โอ้โหร้านกำลังแบบอันนี้เลยโอ้โหเอาอีกแล้วเอาโต๊ะหายโอ้โหเฮ้ย อะไรวะเนี่ยชุลมุนวุ่นวายหมดเลยตอนนี้ คือแบบ เฮ้ย อะไรวะ แล้วโต๊ะอะโต๊ะมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะทุกคนอยู่มันก็หายไป สงสัยผมต้องซื้อโต๊ะแล้วล่ะ ผมมีตังค์อยู่แปดร้อยน่าจะพออยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อเครื่องอะไรมาเพิ่มละ เครื่องขุดบิตคอยน์มาเพิ่มละรู้สึกว่าได้ตังค์ดีนะครับผม เออแต่ก็แต่ก่อนเลยแต่ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ตอนนี้คือแบบว่า ร้านโคตรสกปรกเลย very dirt เลยฮะยินดีครับ เชิญครับอ้าวพี่ไม่ยอมจ่ายตังค์อะพี่พี่ พี่มาจ่ายตังค์ก่อน มาจ่ายตังค์ก่อน แล้วก็ไอ้นี่ โจรจะมาขโมยของ โอ้โห สุดยอดไปเลยสารพัดจะเจอว่ะทุกคนนะ สารพัดจะเจอจริงๆ อ้าว ไปกันหมดแล้วลูกค้ากู โอ้โห รู้สึกว่ามันจะวุ่นวายเหลือเกิน เดี๋ยวผมไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มก่อนนะ ไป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 อ่า ได้เครื่องขุดบิตคอยน์เพิ่มแล้ว รับรองว่าเรารวยแน่นอนนะครับ เรามีเครื่องแบบเยอะๆเนี่ย ถ้าซื้อเป็น rig ก็ผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะ น่าจะแรงกว่า แต่นี่เอาเฉพาะเครื่องมาก่อน นะฮะ เพราะว่าพื้นที่ในร้านเราก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเค กด F ครับ เปิด อ่า เปิดใช้งานนะครับผม ตอนนี้ กินไฟเยอะมากอะบอกเลยค่าไฟเดือนนี้น่าจะแพงน่าดูนะฮะ เฮ้ย โดนัลด์ทรัมป์ทำอะไรเนี่ย มาหาเสียงเปล่า <laughs> เออ โดนัลด์ทรัมป์ก็มาเนี่ย เดี๋ยวเราพ่นปรับอากาศสักหน่อยไหม ตอนนี้ร้านเราเหม็นมากเลย ปรับอากาศสักหน่อย เอาพี่วินดีเซลไม่ยอมจ่ายตังค์ พี่วินมาจ่ายตังค์ก่อน มาห้าอะไร มาห้าอะไร มาห้าอะไรตั้งเก้าสิบแปดเหรียญเนี่ยไม่ยอมมาจ่ายตังค์ไงเห็นไหม โดนทุบเลยเห็นไหม <laughs> ใครไม่จ่ายผมทุบเนี่ยบอกก่อนเลยนะ เฮ้ย โดนัลด์ทรัมป์ไม่ยอมจ่ายตังค์ โดนัลด์ทรัมป์กลับมาเดี๋ยวนี้ ไปไหนแล้ววะวิ่งไวชิบหาย มานี่ก่อน มานี่ก่อน มาจ่ายตังค์ก่อน ตั้งร้อยห้าเหรียญ โอ้โห ผมว่าอนาคตเราต้องจ้างกาดแล้วล่ะทุกคน ใครไม่จ่ายตังค์เรา เราให้กาดจัดการเลยนะทุกคนนะ จ้างกาดมาเลยดีกว่านะครับผม ไหนกาดกาดมายัง อ๋อ นี่ไงกาดยืนอยู่นี่ ถือปืนด้วย โอ้โห โคตรโหด โดนยิงเละแน่นอนครับผม ใครไม่จ่ายตังค์เนี่ยอ่ะตอนนี้เราหิวข้าวแล้วขอย้ายไปกินข้าวก่อน เพิ่มเกมให้ร้านเราแบบว่ามีหลายๆเกมดีกว่า ไปที่แอป Steam นะครับผม แล้วก็ซื้อเกมเพิ่มอีกสักสามเกม อ่า ตังค์หมดพอดี <laughs> ตังค์หมดพอดีเลย อ้าว ซื้อเกมเพิ่มเนี่ยฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปขายบิตคอยน์ก่อน อู้ ขายทีได้หกร้อย อนาคตรับรอง นี่ไง นี่ไง โดนยิงครับ โดนยิงครับ ไอตัวระเบิดโดนยิงว่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณกาดมาก ขอบคุณกาดมาก โอ้ย แบบนี้แหละชอบชอบ โอ้โห ใคร ใครมานี่โดนยิงเลยนะครับผม ไอตัวระเบิดหรือใครเป็นโจรมาโดนยิงเลยนะฮะ กาดเราทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่ะทุกคน เราเก็บซื้อแบบว่าเป็นลิกดีกว่าว่ะ ถ้าจะดีนะครับ โอเค ค่าไฟถ้าจะบานอยู่นะ <laughs> ค่าไฟถ้าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ขายบิตคอยน์ก็ได้ตั้งเป็นร้อยเลยเห็นไหม ไหนจ่ายบิลเลย จ่ายบิลค่า police นะครับ ยี่สิบเหรียญ เออ ค่าอะไรก็ไม่รู้ทำไมต้องจ่ายด้วยวะ ไม่เข้าใจเลยเหมือนกัน มันจ้างพนักงานอย่างอื่นได้ไหม เดี๋ยวผมไปดูที่จ้างพนักงานก่อนนะ เขาบอกว่านี้ kitchen ว่ะทุกคน มันมี มันมีร้านอาหารใน ใน ในร้านเกมด้วยเหรอ อ่า โดนยิงอีกแล้ว โดนยิงอีกแล้ว <laughs> ไอตัวระเบิดโดนยิงครับผม โอ้ย เข้าท่าดีว่ะทุกคน ใครไม่จ่ายนี่โดนแน่นอนนะครับผม อ่า ไปดูที่คริปโตนะครับผม แล้วก็ไปขายดูดิ ขายคริปโตได้เท่าไหร่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เอาเรื่อง ตอนนี้มีเงินเจ็ดร้อยแล้วนะครับผม ผมว่าเราซื้อ ซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะ จะได้แบบได้เงินเยอะๆดีนะครับผม กาดมันคอยป้องกันร้านนี่หว่า แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ยิงคนที่แบบว่าไม่ได้จ่ายตังค์นะ อ่ะ ตอนนี้ร้านเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างค่อนข้างเยอะนะครับ สแกนไวรัสก่อนก็ดี อ่ะ สแกนไวรัสก่อน บิตคอยน์ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูซิขายบิตคอยน์ได้เท่าไหร่ละ ได้พันสอง โอ้โห ค่อนข้างเข้าท่าเลยนะคราวนี้ ค่อนข้างเข้าท่า ไปซื้ออีกเครื่องก่อน <laughs> วันนี้เราจะต้องลงทุนบิตคอยน์แบบว่าให้ได้เยอะๆนะครับ เอาแบบให้เยอะที่สุดเลยนะ อ่า มีคนโดนยิงว่ะ มีคนโดนยิงครับผม น่าจะเป็นไอ้ตัว ไอ้ตัวระเบิดอะ น่าจริงด้วย ไอ้ตัวระเบิดโดนยิงครับผม โอเคครับ เอาบิตคอยน์มาตั้งไว้ แล้วก็ทำการเปิด โอเค โอ้ย ตอนนี้พลังขุดมหาศาล รับรองว่ารวยแน่นอนนะฮะทุกคน อ่า สาวๆเล่นฟรีนะผม ผมไม่คิดตังค์นะฮะ <laughs> โอเค จ่ายตังค์ครับพี่ อ่า ขอบคุณมากได้หนึ่งร้อยเหรียญนะฮะ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่แล้ว มีเงินสี่ร้อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเก็บเงินไว้ประมาณนี้ก่อน อ่า พี่ครับ พี่ครับ ผมปิดร้านแล้ว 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 ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย ปิดร้านแล้วครับ ปิดร้านแล้วครับ ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> บอกขออภัยมันทิ้งขยะ มันสองชิ้นเลยอ่ะ โอ้โห อะไรของเขาวะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับ นะ วันนี้เราก็ได้ทำการซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์มา สอง สี่ หก เครื่องนะครับผม รับรองว่าอนาคตเรารวยเละแน่นอนนะฮะนะแล้วก็เพิ่มตู้เกมมาอีกตู้หนึ่งนะครับผมก็เฟี้ยวฟ้าวดีนะได้สามสิบห้าเหรียญมา ต่อตู้หนึ่งนะครับตู้ใหม่ได้สามสิบห้านะตู้เก่าได้สามสิบ นะครับผมเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราจะขยายร้านนะขยายแบบให้แบบว่าเยอะๆนะครับผมกว้างๆไปเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามจ้างการ์ดไปด้วยแหละนะครับเพราะว่าป้องกันไอ้ตัวขโมยกับตัวระเบิดนะครับผมสองตัวนี้นะครับประมาณนี้ก่อนนะฮะอ่ะตอนนี้ร้านปิดแล้ว ขออนุญาตกลับบ้านไปนอนก่อนนะครับโอเคกลับบ้านไปนอนดีกว่าไปไปไปโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยละกันนะครับที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย ตำรวจไล่จับว่ะ <laughs> แต่เราขึ้นลิฟต์ทัน <laughs> แปวแววแปวแววตำรวจจับไม่ได้ ไปไปนอนดีกว่า